สวัสดีค่ะกิกินะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ โอเคนะ วันนี้น่าจะมีโปรโมชั่นสำหรับอะไรนะช้อปปิ้งออนไลน์นะ หลายๆค่ายเลยนะ ใครชอบช้อปปิ้งก็ลองไปช็อปของถูกกันดูนะ แต่ว่าราคาทองคำนั้นนะครับ skyrocket รอบที่สองแล้วเนี่ย หวังว่าหลายคนจะได้กำไรเนาะ อ่ามาดูราคาทองคำกันวันนี้นะคะ วันนี้พามาดูที่ weekly อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คือวันจบสัปดาห์พอดี กรอบราคาของ weekly สัปดาห์นี้นั้นถูกทำลายไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็คือมันอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด เนาะ ข่าวมาก็พรวดขึ้นไปเลยทีเดียว ณ ปัจจุบันนะคะ ถ้าดูที่มุมมองของ Time Frame Weekly เนี่ย แท่งราคากำลังจะ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ Time Frame Weekly นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยหลุดลงมานะคะทุกคนก็คือหลุดลงไปมันเป็นขาลง แล้วทีนี้ return กลับขึ้นมาเนี่ย rebound กลับขึ้นมาเนี่ย แอล เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยก็กลายมาเป็น resistance นั่นเองนะคะ แล้วก็ด่านสำคัญของบริเวณนี้นะคะ ก็คือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ซึ่งอยู่บริเวณราคา เดี๋ยวเล็งให้แป๊บนึง หนึ่งเจ็ดเจ็ด ใช่เหรอ แถว หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วก็ขอบรั้วด้านบนแถว หนึ่งเจ็ดแปดห้า แปดหก แถวนี้นะคะดูจ่ออยากจะแบบ test ให้จบๆอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ว่านี่มันเป็นภาพใหญ่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู time frame ย่อยอย่าง daily แล้วก็สี่ชั่วโมงด้วยนะคะ time frame daily นะคะ ตอนนี้แรงซื้อมาค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะคะ แล้วก็ณแท่งปัจจุบันของราคาเนี่ย เมื่อวานหรือว่าเมื่อคืน test แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ จนถึงแล้ว แล้วก็วันนี้ก็พยายามยื่นแขนขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วด่านถัดมาที่เป็น resistance สำคัญของราคานะคะที่เรามองเห็นตั้งแต่ time frame weekly เลยก็คือบริเวณ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดห้า นะ ราคามีโอกาสที่จะขึ้นไป test ถึงหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องติดตามดูอีกทีนะคะ เพราะว่าใน time frame ย่อยอย่าง สี่ ชั่วโมงตอนนี้แรงซื้อก็ค่อนข้างเยอะแหละทุกๆ time frame เลย แต่ว่าราคามันค่อนข้างที่จะ extreme แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูจังหวะนิดนึงว่าเฮ้ยมันจะตาม buy ต่อดีหรือเปล่า หรือแบบเฮ้ยระมัดระวังว่ามัน extreme แล้วเนี่ยนักลงทุนจะปิดขายทำกำไรนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังอยู่นั่นเอง วันนี้นะคะใกล้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนด้วยนะ อยู่ที่บริเวณราคาหนึ่งแปดหนึ่งสองจุดศูนย์ศูนย์ เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นราคาก็ก็เลยเริ่มแบบสร้าง channel ใหม่แล้วนะ channel บนตอนนี้เป็น หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะคะ channel ล่างเป็น หนึ่งเจ็ดสองเก้า นั่นเองนะคะ ถ้าดูที่มุมมองของ Daily ก็ต้องบอกว่าแรงซื้อที่ time frame นี้ก็ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าใน time frame ย่อยอย่าง สี่ ชั่วโมง เอช หนึ่ง เนี่ยต้องดูด้วยว่ามันไปต่อหรือเปล่านั่นเองนะคะ โอเค มาดูสี่ชั่วโมงกันหน่อย Time Frame สี่ชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็ขึ้นเก่งนะ เราเห็นมันขึ้นสองขยักแล้วนะทุกคน คือข่าววันก่อนนู้นนะคะ ก็พุ่งมาตั้งแต่ตรงนี้ สี่พัน กว่าจุด แล้วก็เมื่อวานนะครับ ข่าวดัชนี ซี พี ไอ ก็พุ่งขึ้นมาอีกนะครับ เกือบหมื่นจุดแล้วนะ ขึ้นสองวันเนี่ย แล้วก็สัญญาณ over เนี่ยก็เป็นสีขาวด้วย วันนี้พยายาม เอ่อ เขาเรียกว่ามันขึ้นไหวนะครับ อยู่เหนือ Daily High Daily High วันนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด นั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้ปรับตัวขึ้นสูงอยู่ จะขึ้นต่อไหวหรือเปล่าเนี่ยต้องดู วัดใจกันที่แท่งสี่ชั่วโมงถัดไปนะ ว่าจะขึ้นเหนือ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด นี่ไหวไหม แท่งถัดไปเนี่ย หรือว่าไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ระมัดระวังมันกลับลงมานะครับ ถ้ามันกลับลงมานะคะ support แรกของคุณคือตรงนี้นะ หนึ่งเจ็ดสองเก้า นะ ที่มันเป็น resistance ของ weekly เมื่อวานนะครับ กรอบสี่ชั่วโมงนะคะ ของ เอ่อ ของเมื่อวาน กับวันนี้เป็นอันเดียวกันนะคะ ก็คือทำลายไปแล้วล่ะ แต่ขอตอนนี้มันเลยขึ้นไปมันก็ turn มาเป็น support นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นระยะถัดมาของ support อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองสอง ถัดลงมาอีกคือ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองจุดศูนย์สาม นั่นเอง ตอนนี้ภาพรวมคือราคาขึ้นเก่งบินไกล โอเค เกือบหมื่นจุดแล้วนะครับ แต่ให้ระมัดระวังให้ดีนะครับทุกคน เพราะว่าข่าวเมื่อคืนมันออกช่วงตลาดนิวยอร์ก เมื่อเช้าตลาดเอเชียก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง ตลาดยุโรปเห็นชัดว่าเล่นต่อเนาะ ก็คือราคาพยายามจะขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงปลายของตลาดยุโรปกำลังจะเข้าสู่ตลาดนิวยอร์กอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ หลังข่าวใหญ่แบบนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ระมัดระวังนะครับ ถ้ามันแบบไปต่อไม่ไหวมันจะมีการเทขายทำกำไรได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังนิดนึง จุดวัดใจของคุณวันนี้คือตรงนี้แหละนะ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด นี่แหละ ตอนนี้พยายามยืนอยู่ ถ้ายืนไหวก็ไปต่ออาจจะสุดระยะสวิงนะ เมื่อกี้ให้ดูสุดระยะสวิงรายวันของเรานะคะ แต่ก่อนจะไปถึงสุดระยะสวิงนะคะ มี resistance ย่อยอยู่ตรงนี้นะทุกคน เลเวลถัดมานะคะ คือบริเวณนี้ หนึ่งเจ็ดแปดสอง ขึ้นมาอีก หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า หรือว่า หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ สุดระยะสวิงรายวันวันนี้อยู่ที่ หนึ่งแปด เท่าไหร่ ขอเล็งหน่อย ขึ้นเก่งในสองวัน แถม หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะ โอเค แล้วถ้ามันไม่ไปก็นะ resistance ที่ผ่านมาแล้วจะ turn มาเป็น support นะ ใกล้บ้านสุด หนึ่งเจ็ดสองเก้า ถัดมาคือ หนึ่งเจ็ดสองสอง กับ หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง ขยับลงมาด้านล่างนะคะ ก็เป็นกรอบ เอ่อ resistance เดิมของ Time Frame Daily นะคะ ที่ ตอนนี้ turn มาเป็น support แล้วก็คือ หนึ่ หนึ่งหกเจ็ดสี่ นะครับ และวันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างนั้นอยู่ที่ หนึ่งหกห้าศูนย์จุดสามแปด เนาะ ก็ติดตามจุดวัดใจของคุณอันนี้ให้ดีๆก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่าอยากจะตามไปข้างบนหรือ เดี๋ยวมันจะย่อก่อนอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็คดูข่าวในตารางด้วยนะ วันนี้เหมือนจะมีข่าวในตารางอยู่เหมือนกันสำหรับสกุลเงินดอลลาร์นะคะ อันนี้ก็ส่งผลต่อราคาทองคำได้นั่นเองนะคะ เห็นทุก time frame แล้วล่ะว่ามันเป็นขาขึ้นแล้วนะ แล้วก็สี่ชั่วโมงก็เป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างจะ สุดๆอยู่เหมือนกันนะ เห็นระดับการโอเวอร์ไหมนั่นเองนะคะ แต่ให้ดูแรงซื้อแรงขายในแท่งถัดไป ถ้ายังมาได้ต่อมันก็พร้อมที่จะเวอร์มากกว่านี้นั่นเองนะคะ แต่ถ้ามันหมดแรงก็ระวังมัน ย่อตัวลงมาของราคานั่นเอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ